สวัสดีเจ้า เอฟ ซี ทั้งหลาย วันนี้พี่วาดก็ยินดีจะนั่งนะเจ้าตีได้นะเอาน้องมะลิไปแอวแม่สอดตอยสรุปว่าเราจะต้องได้ไปนอนแต่กันหนึ่งคืนเนาะ จ้าจ้า นี่เปิ้นจะนั่งคนเดียว นะหันมาแล้วแล้วอายกล้องนี่อย่างอ่ะลูกมาหันมาเร็ว มาเฮีย หน้าไปซุกอย่างห้านอมาให้ก่อน มาเอากล้องก่อนอ้วน เละ นี่ นี่อ่ะ วันนี้จะไปแอลแม่สอดเตยการอ้อจะจะอุกับพี่เดียวบอยัง ต้องการไหมผูก มัดเข็มขัดแล้วยังเข็มขัดกับบะไซเนาะ แล้วคุณอย่ามาขาดเข็มขัดอันนั้นดีๆก่อนห้ามเมารถนะ ตะกี้บอกให้กินยาหอมมาก็บะกิน อ่ะนอนนอนเออเออนอนนี่เปล่ามา พอเปิดเวลาเปิดใส่เกียร์ก็พอเนอะ อ่าดีมากดีมากอ่ะเอากัน อ่าพอพอคนครับ เปิดตั้งใจพอค่ะเปิดคิดว่าวันหนึ่งเปิดคงจะขับรถคนเดียวได้ แน่มองคนขับอ่ะมองตั้งหน้าแหละตั้งหน้ายังมอง